ครับสวัสดี FC ทุกท่านที่มีโชคมีลาภ เมื่อคืน ลาวพัฒนา แตก3ตัวหรือแตก2ตัวก็ดีใจกับทุกท่านด้วยครับ ที่มีโชคมีลาภกับเลข2ล้าน พระอาจารย์ฝั่งลาว ก็ขอให้โชคดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเฮงๆปังๆ
ครับ
ขอให้เข้าต่อไป รอบละชุด เข้าทุกรอบทุกรอบทุกรอบแล้วก็อย่าลืมติดตาม
กด
กดไลค์กดแชร์และดูทุกรอบ อย่าลืมกดแชร์
คนละ7
คนละ7แชร์และท่านจะมีโชครับชมคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ
เฮงๆปังๆครับ
เฮงๆปังๆครับร่ำรวยทุกรอบทุกรอบ แตกทุกรอบ
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับผม
ครับผม
ตอนนี้บรรยากาศสดๆคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเราได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทางซองละล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับเราได้เดินทางมาซองที่28รอบที่6เป็นรอบสุดท้ายนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ท่านที่กลับไปทำงานแล้วหรือยังไม่กลับก็ มาชมคลิปนี้7วันอันตรายน่าจะผ่านไปแล้วเลยเนาะวันที่ 5 7วันอันตรายก็
ครับ
ใครที่เดินทางก็ให้เดินทางกลับกรุงเทพอย่างสวัสดิภาพใครที่อยู่บ้านก็ มาลุ้นเลขลาวพัฒนากันต่อมาเข้าสู่สภาวะปกติ <laughs> ใครที่ กินแล้วอาจจะสั่งมาแล้วก็มาสู่สภาวะปกติคือมาร่วมลุ้นเลขลาวพัฒนากันต่อ ซองที่27ไปออกหน่อยมากเลยจนผมไม่อยากให้ หน่อย 4 5 4 5 4 บ่อย
อืม บางคนก็บอกว่า FC บอกว่าเข้าหน่อย 2-3 รอบแล้ว
เข้าหน่อย2 3 4รอบ
ครับ
เจตนาไม่อยากให้ไปหน่อยเลยอยากให้มาลาวพัฒนาอย่างเดียว ก็ขอโทษ FC ด้วยที่ ไปออกหน่อยเยอะ
รอบไหม
ครับ คนที่แอบไปหน่อยก็ถือว่าโชคดีใครที่มาถึงซอง ที่28รอบนี้เป็นรอบส่งท้ายแล้ว bye bye กันยังมีความสุขเป็นรอบส่งท้าย
บาย
รอ2ที่ 29เนาะ
2 ยี่
รอซองที่29เด้อ
ครับผม
ครับ ซองที่29น่าจะตรงวันที่ 7วันนี้วันที่5แล้ว
ครับ
ซองที่9วันที่7ก็ รอบนี้เรามาเป็นเลขส่งท้ายซองที่28อย่าลืมซื้อซอง8ดักไว้ด้วยตัวหนึ่ง อันนี้ผมเรียกฝากไว้
อืม
มันเคยมีรอบนั้นที่ซองที่ 26/6 ออก 662 ให้ FC ซองที่28เอาไปพิจารณาซื้อซอง8ดักไว้ตัวหนึ่ง ถึงว่าใน6ชุดนี้จะไม่มีซอง8อาจจะออก คือกันขอกันตัวเดียวขอ10 บาทกันไว้ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วถือเป็นความโชคดีที่ได้มาเจอกัน รอบสุดท้ายขอให้แตก3ตัว ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์7แชร์แล้วท่านจะมีโชค1คอมเมนต์ คอมเมนต์อะไรมาก็ได้เป็นคำติชม
ครับ
ด้วยวาจาที่สุภาพเนาะเป็นคำที่สุภาพ ครับเป็นมิตรต่อกัน เปิดสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์การมองเห็นก็คือกดแชร์ เพื่อนเห็นเยอะท่านก็ได้บุญเยอะ
ครับ
ยิ่งแตก3ตัว2ตัว4ตัวบุญท่านก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าแชร์เยอะเลขนั้นจะมีพลังผมว่านะการแชร์เยอะๆเนี่ยมันเป็นเลขที่สะสมพลังแล้วมันดันให้เลขออก
ครับผม
มันก็เกิดขึ้นได้เราไม่รู้เลขออกตัวไหนแต่ว่าการที่แชร์ไปมันเป็นมวลแห่งพลังที่ทำให้เลขออก เพราะเลขทุกรอบมันเกิดขึ้นได้เสมอเลขไหนที่ว่าไม่ออกออกไปแล้วไม่ซื้อออกแล้วไม่ซื้อ ไอ้ตัวนั้นนะที่จะมาบ่อย
ครับ
ตัวนั้นที่ชอบมาเอ๊ะไม่มา
ครับ
มันออก
จะออกบ่อย
ครึ่งเดือนออก3รอบเคยมีมาแล้วบางคนว่าเลขซองล้านให้แต่ตัวเดิมตัวเดิมผมว่าตัวเดิมเลยดีเพราะว่าเราไม่ต้องงง
ครับ อืม
เอ๊ะเมื่อวานก่อนซื้อเลขนี้วันนี้ก็จะซื้อเลขนี้อีกมันต้องออกแน่ๆ
ครับ
ครับ
เราต้องคิดว่าก่อนซื้อว่าเลขชุดนี้ต้องออกแน่ๆ
ครับ
แล้วเลขก็จะออกไม่ใช่ว่าเราซื้อแล้วซื้อโดยไม่มีความหวัง ถ้าซื้อแล้วก็ภาวนาให้
ต้องมีความหวังนะแต่เนาะ
ซื้อแล้วก็ต้องมีความหวังด้วยว่าไม่ใช่ว่าซื้อแค่ผ่านๆไม่ได้ซื้อแล้วต้อง ดึงต้องภาวนาสองว่าต้องจิตมุ่งมั่นขอให้ออก
ครับ
ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านด้วย
ครับ
ขอให้ช่วยออก ผมก็จะภาวนาให้เลข2 ล้านของพระอาจารย์เนี่ยแหละให้เป็นเลขแห่งมนต์ขลังที่ ดลบันดาลให้คนที่ทำเลขอยู่สถานที่ออกเลขดลบันดาลให้เขาจับเลขที่เราชอบเลขที่พระอาจารย์ออก
ตรงๆเนาะ
ให้ตรงๆแล้วเอามาโชว์ให้เราเห็นว่าเลขนี้อ๋อแตก3ตัวตรง
ครับ
ซองนี้ซอง28ขอให้แตก3ตัวตรงวาจานี้ขอให้เป็นวาจาสิทธิ์ขอให้แตก3ตัวตรงๆด้วย
ครับ
ครับ แต่ก่อนที่จะมาเน้นตัวเลข ขอเวลา1 นาที
ครับ
ขอเวลาขอแค่1 นาทีให้กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
ไม่ดูให้จบเนาะ
กดดูให้จบ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญขอให้กดไลค์1คอมเมนต์และ7แชร์ กดช่วงนี้กดแชร์ก่อนแป๊บนึง ให้เวลา FC กดแชร์ก่อน
กดแชร์กดไลค์
ผมยังไม่เน้นนะให้กดแชร์ก่อนนิดนึง
ครับพี่น้องครับมาลุ้น
นี่ครับ
ซอง
ซองสุดท้ายแล้วเอาได้เวลาแล้วกดแชร์ยังพร้อม
ซองสุดท้าย พร้อมแล้ว
แชร์ยังเอาแชร์อีกนิดนึง ขอแชร์นิดนึง
เปิดแล้
นี่ครับ
ว
ซองล้านพันร้อนมาถึงรอบสุดท้ายซอง ที่28รอบที่6วันที่5วันนี้วันที่5อย่าลงวันเด้อวันนี้วันที่5แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอลุ้นซองใหม่วันที่7นะวันนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนา
ย้ำรอบสุดท้ายเนาะท่านเนาะ
ย้ำรอบสุดท้าย ใครชอบแถวบนนี่ใครที่ชอบเด้อ79 98 1980ชอบ3ตัวก็798ชอบ4ตัวก็1980ใครที่ชอบบนใครที่ชอบล่าง625 3741ชอบ2ตัวก็62 25 37 41ชอบ4ตัว3741แต่ถ้าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ชอบ625 เพราะว่าเป็นตรงกับวันที่5 6 2 5 2 5 5 2 2 5 6 6 2 5 6กลับ ให้ซื้อ6กลับทุกรอบแต่ละรอบ6กลับก็กรุณาซื้อไว้ ถ้าชอบเลขที่ ตรงในใจท่านน่ะผมว่า มันต้องอย่างน้อยเนี่ย คนหนึ่งต้องมีเลขในใจไม่ต่ำกว่า 3-4 เลขแต่ถ้ามาตรงกับเลขนี้
ครับ
มันมีสิทธิ์เป็นไปได้เสมอถ้าเราชอบ ถ้าเราไม่ชอบเราก็แชร์ ให้คนที่ไปโดนใจเขาชอบ แชร์ไปเรื่อยๆแชร์ได้7แชร์ ผมว่าทุกคนที่โดน7แชร์มันมีมนต์ขลัง
ครับ
7แชร์จะมีโชค7แชร์จะมีโชค
จะมีโชคมีลาภเหมือนกันเนาะ
ครับ 7แชร์จะมีโชคใครกด7แชร์แล้วมีโชคแน่นอน ไม่แตก3ตัวก็4ตัว แต่ทุกรอบขอให้แตกรอบละตัว
ครับ
ขอให้วาจานี้เป็นวาจาสิทธิ์ ขอให้แตกรอบละตัวรอบละตัว คือรอบละชุด
ครับ
รอบละชุดรอบละชุดชุด3ตัวก็ได้ชุด4ตัวก็ได้ชุด2ตัวก็ได้ขอให้แตกทุกรอบ
ครับผม
ใครเอาไปซื้อแล้วก็อย่าลืม ซื้อเสร็จภาวนา แล้วก็ถ้าซื้อลาวเนี่ยให้เน้นตัวหน้าด้วยอย่าลืมใครที่มาใหม่ที่ยังไม่รู้
ครับ
บางคนลืมซื้อเน้นหน้าเอ๊ะให้7อันนี้คือขีดอะไร คือขีดนี้ให้เน้น
คือตัวเด่นเนาะ
ขีดตัวเน้นครับซื้อ65เลขไทยนี่เน้นหลัง เลขลาวเน้นหน้าครับ ก็ภาวนาให้เลขนี้ ไปตรงกับใจท่านแล้วตรงกับเลขที่เขากำลังจับลูกบอลหมายเลขให้ตรงกับตัวนี้เป็นเลขส่งท้าย รอบที่6ซองที่28เป็นเลขส่งท้ายส่งท้ายแห่งความสุขมอบให้ท่าน รอซองใหม่วันที่29ก็ถือว่าเป็นเลข ปิดซองสุดท้าย ของวันที่5รอบที่6ซองที่28เก็บซองแล้ว ขอให้เลขนี้เป็นเลข ส่งท้ายอย่างมีความสุข
ครับผม
ให้แตก3ตัวแตก3ตัวอย่าลืมค่าน้ำมันแอดมิน
ครับผม
ร่วมบุญเท่าไหร่ก็ได้ ร่วมค่าเดินทางเท่าไหร่ก็ได้เราไม่มีการระบุแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่กำลัง ใจของท่านแล้วแต่ความเมตตา
ครับ เมตตาเนาะ
ขอความเมตตาของ FC ปิดซองสุดท้าย ปิดซอง28รอบสุดท้ายซองที่6ขอความเมตตา FC ร่วมค่าเดินทางเพื่อจะเอาซองใหม่ ร่วมค่าเดินทางให้แอดมิน
ครับ
แล้วก็ร่วมบุญให้ช่างจรวดเพื่อให้ถวายพระอาจารย์ ใครร่วมบุญแล้วก็ร่วมค่าซองร่วมค่าเดินทางขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ
ส่งท้าย ซองที่6ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขรอเปิดซองใหม่วันที่7ทุกท่าน7แชร์7ไลค์
ครับ
โชคดีมีชัยสาธุสาธุครับผม
ครับผมที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ที่มาเน้นย้ำตัวเลขนะครับพี่น้องครับรอบสุดท้ายซองที่28แล้วก็ขาดบ่ได้คือ FC นะครับพี่น้องครับ ขอให้ที่มากดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับขอให้เฮงๆปังๆ3ตัวแตก ต้อนรับซองที่29สาธุสวัสดีครับ
ครับ